มึงดูมึงดูหน้าน้อง
หืม
มึงดูหน้าน้อง
หรอ
อืม
มึงดูหน้าน้อง
ฮิโรโนะนะคะเออ โดยอันนี้เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้ว
เวอร์ชันเวอร์ชันสี่
ใช่อันนี้เป็นคอลเลกชันที่สี่ของฮิโรโนะ
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
มีใครเล่น art toy บ้าง
Hello ทุกคน Hello ทุกคนวันนี้จะมาแบบไวๆเพราะว่าเราจะมาแกะฮิโรโนะแล้วเราก็จะมา ขายอีนี่ด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะชอบ นอกจากเราไปยกบอกมา ก็จะแกะให้ดูเพราะว่าจะได้คุ้มๆเลย
แกะสิ
เกลียดอะ โหยดีนะไปเอาแอบเอาโทรศัพท์แม่มาจากมาเล่นเลยเลยทันไลฟ์
เวอร์มาก
นี่มึงดูกูให้มึงดูนี่ก่อน
คืออะไรอ่ะ
คือน้องมีสิบสองตัว แล้วก็มี secret หนึ่งตัวคือถึงว่าสุ่มไม่รู้จะมีไหม
อืม
ถ้ามีก็จะมีตัวหนึ่งหายไปแต่เหมือนคอลเลคชันส่วนส่วนใหญ่ของน้องมันจะเป็นแบบเขาบอกว่าอะไรวะอธิบายซิ
มันเป็นมันเป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า The Show of Identity ก็คือเหมือนอ่าคอนเซปต์เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า The Show ก็คือเป็นละครฉากหนึ่งของ Identity หมายความว่าเป็นของตัวตนของน้องๆซึ่งมันจะ represent ออกมา dark ๆนิดนึงเธอ
ใช่ใช่มันจะเป็นศิลปินคนนี้เขาจะแบบว่า
มาเออเป็นความเจ็บปวดเป็นความอะไรอย่างเงี้ย
feel แบบ dark dark เพราะเป็นนี่ว่าอ่านว่าอะไรนะ
อืม
mime
อืมไอแปลว่าละครใบ้
แบบว่า ก็คือเหมือนอันเนี้ยมันจะเป็น present แบบ character ต่างๆที่แบบไอโชว์ที่ของเราที่เราไม่พูดที่แบบ guardian blind ความ evil มีแบบมีชื่อของตัวเองอะไรเงี้ยแต่กูแค่รู้สึกว่างานน้องละเอียดแล้วน้องก็ตั้งใจทำมาดีก็เลยแบบขายเพราะว่ามึงไม่เคยรู้จักวงการนี้
อืมแต่ละตัวก็จะมี อืม
ไม่เอา
ก็ไม่ต้องซื้อก็
รูปกล่องก่อนมึงลองรูปกล่องก่อนเขาแบบประณีตมาก
ไม่เอา อ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ให้รู้จักเฉยๆ
แล้วก็ไม่ให้รู้จักไงไม่รู้จัก
เปิดยังไง
เออเปิดยังไงวะ
มันต้องตั้งขึ้นอันนี้ต้องตั้งขึ้นอันนี้ต้องตั้งขึ้นป่ะ
ว้าว ว้าว
อ่ะไม่ต้องก็ได้ นี่นะคะอ่านี่นะคะต้องตั้งนี้
ร้านเหรอ
ฮะ
ร้านมาก
ใช่ทำเหมือนร้านแบบนี้ทำไม่ทำไม่เป็น
มา
เสียบเข้าไป
งี้ <coughs> ร้านมาก
อุ้ย
อ่ะกูให้มึงจับกล่องแรกก่อน
อีนี่เลือกหยิบตรงกลางนะคะเราดูว่าน้องเราจะได้น้องอะไรกัน
เราเอาเอาอันนี้ไปหลบไหมเอาอันนี้ไปหลบไหม
อันนี้หลบก่อน
มาเกิลปะ ถึงเวลาที่มึงต้องโดนขายอะไรคืนบ้างแล้ว
ไม่เอา
มึงขายกูมากี่อย่างแล้ว
ถ่ายอนิเมะ
นี่เวลาแกะเขาจะแกะที่ตูดเพราะว่าเผื่อมันจะไปขายต่อได้ถ้าเราแกะหัวมันขาดเลยดิ
ก็กรีดเอากาวออกนะคะ
เราก็ขีดข้างล่างเอากาวออก
มึงน้องจะน่ารักมากมึงเห็นตัวแรกแล้วมึงก็รู้สึกแบบ
เพราะว่ามันเป็นขาวดำใช่ป่ะแล้วข้างในเราก็จะรู้ว่าสีจริงๆเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
สีมันเป็นยังไง ตัวแรกที่น้องจะออกเป็นตัวอะไรเราไม่จำเป็นต้องลุ้นอะไรขนาดนั้นละ
เราไม่ต้องรู้เพราะเราได้เราเราได้ทุกตัวอยู่แล้ว
ลองคำคำลองคำคำ ลองคำดู แล้วก็ดูข้างๆกล่อง
อ่ะกูถามก่อนว่ามีชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม ยกกล่องมาเท่าไหร่ยกมาประมาณ ไม่บอกราคาดีกว่า
ยี่สิบโล
ไม่บอกเออยี่สิบโล รีวิวเซตนี้ไหมเดี๋ยวรีวิวทีละตัวจะแบบ จริงๆกูเปิดแล้วสองตัว รู้สึกตัวไหนแบบเรียกไหม ชอบตัวไหนพิเศษไหม
อืม
อืมคือตัวไหน
แล้วกูถามประโยคคำถามตอบอืม
ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือเดวิลล
เดวิรี่เดวิรี่
ี่
เดวิลลี่กับการเดียนอะ
เดวิรี่
อ่ะเดี๋ยวมาดู
กาเดียน
อ่ะแกะเลยแล้วกันแกะให้มันแกะดีกว่าให้แบบ experience มาเกิลดีกว่า
อ่า ฉีกเลยนี่
เออฉีกเลย
ถุงเป็นรูป slate นะคะเหมือนแสดงถึงอ่าการแสดงละครนี้ คุณไมค์ชินไหมกับการแสดงละคร
ชินมากมาก หนึ่ง
เอาทำ
อ๋อ
สองสาม
ตัวอะไรอ่ะ
อุ๊ยฉันชอบอันนี้เป็นอันดับสาม
ตัวนี้เคยนี่ป้าเจ็บปวดป้าอ๋อ unspoken
อ่ะสโปเกนเป็นน้องปิดปาก
นี่ unspoken คือน้องเป็นฟีลแบบว่า
อืม
ฉันน่ะปิดปากว่าฉันน่ะแบบไม่ไหวแต่ฉันก็ต้อง pretend แบบทำเป็นละครหุ่นแบบว่าว่าฉันไหวนะอะไรเงี้ย
อืม ที่แบบเขาเขาตีความกันหมายความว่าแบบว่าตัวตัวหุ่นในมือคือสิ่งที่พูดแทนนางแล้วมันจะเป็นสิ่งที่สดใสน่ารักแต่ว่าความจริงแล้วนางเจ็บปวดจนแบบไม่สามารถอธิบายให้ใครฟังได้
นี่ปกติ เนี่ยปกติรีเมนในกล่องจะมีแค่นี้ก็จะมีตัวกับแบบมีการ์ดของแต่ละตัวเนี่ย
มาให้
เออเนี่ยนี่คือนี่แหละเรียกว่ากล่องจุ่ม
อืม
อ่ะอันต่อไป
ตั้งได้ไหม
ตั้งปกติต้องตั้งได้ต้องยืนได้
ตั้งได้ ตั้งได้แกะแกะตีนออกเลย
นะเพื่อความไม่เสียเวลา ตู้
ในกล่องมีอะไรไหม
ตู้โชว์ต้องเข้าแล้วที่ห้องมีตู้โชว์ขายเต็มที่เพราะว่าทุกคนคิดภาพ flashback กลับไปว่ามันขาย เอ็น ซี ที ฉันยังไง มันขายเมะฉันยังไง
เนี่ยเรากำลังพยายามขายวันพีโคกอยู่ทุกคน มันเป็นไม่ได้คุ้มค่า
อย่าเรียกว่าขายมึงเรียกว่าทำแผนผัง mind map แบบอธิบายทั้งหมด
อธิบายทั้งคืนก็ไม่จบค่ะ
มันตั้งได้เห็นไหมเท้าเท้าข้างนึงก็ผูกเท้าอยู่ด้วยเจ็บคือนางเจ็บปวดจนไม่สามารถบอกใครได้มันก็อาจจะเป็นแสดงถึงว่าว่าความเจ็บปวดของแต่ละคนที่ไม่สามารถพูดออกไปได้แล้วได้ทำทำได้แค่
เธอฉันตั้งไม่ได้อ่ะ
ทำตัวเป็นโอเคล้มไปก็ได้ไม่เป็นไร
มันโต๊ะมันโคงเคงปะ ให้น้องนอนก็ได้อ่ะ อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป
น่ารักไหมฉันรู้สึกว่า detail detail นางดี
ตัวต่อไปจ ริงๆกูอยากได้
เออแต่ทำดีเทียวน่ารัก
กูอยากได้ตัวลูกโป่งมาเลยกับตัวนอนกูอยากได้ตัวนี้
ฉันชอบอันนี้กับอันนี้
Drifter กับ Poem
แล้วก็ยีนี้ก็น่ารัก
ก็เราได้อยู่แหละแล้วแค่ว่าจะมีตัวอื่นทำไมคือถ้าได้โผล่เป็น secret มาก็
เออเขามาลุ้น secret secret เป็นตัวทีวี
ก็ก็กรีดเพราะตัวพวกนี้มันทั้งกล่องอ่ะได้ครบหมดแล้วยกเว้นว่ามี secret secret โผล่หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่ก็คือสิบสองกล่องโผล่มาตัวหนึ่ง
อืม
ไม่จับแล้วฉีกเลยแล้วกัน
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยเหรอ
แกะตูดได้ไหมแกะได้ไหม
จะแกะเป็นไหมอะ
หรือว่าใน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 กล่องเนี่ยมันมีฐานตั้งปะมีคนเออแต่ไม่มีที่เสียบ
แกะให้ก่อน ไม่มีไม่มีไม่มี อย่างนี้อย่างนี้ มันจะมีอ่ารอยกาวใช่ปะอย่างเงี้ยสอดคัตเตอร์เข้าไปในชั้น layer แรก
อุ้ยระวังโดน
แล้วก็
จริงเหรอ
โซฟาเหยียบเหยียบเหยียบ
เรา เออ
ทำเองไม่เอา
โอ้ว้าว
น่ารักจังแกะเอง
นี
น้อง่ว่าวน้องว่าวหมายความว่า
ทั้งนั้นเลย
น้องว่าชื่ออะไรนะ
น้องว่าวชื่อว่า patient หมายถึงว่าเห็นไหมว่าบนหัวเป็นขนนกหมายถึงความเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าเท้าอ่ะ
โดนผูกไว้
โดนผูกไว้หมายความว่าแบบ
ใช่คือเหมือนน่าน่าจะอารมณ์แบบว่าคือจริงก็คืออยากแบบอยากเป็นอิสระอยากไปบินแต่ว่าโดนล่ามมาอยู่
โบยบิน
ก็คือเจ็บปวดจากการอยากไปเป็นอิสระ น่ารักมากเลยอ่ะคืองานจริงๆมันดีมากเลยอ่ะสีมันสวยมากเลยเห็นบานูดูตาน้องคือจ่ริงเขาบอกว่าฮิโรโนะคือแบบเป็นตัวที่เวลามองไปทางไหนมันจะมองเราอยู่เรื่อยๆ
ใช
อืม
มันจะยังแบบมองเราอยู่
น่ากลัวเนาะ
<laughs>
กูกูอยู่นะ
ใช่ ตอนนี้ก็แสดงถึงความว่าการที่เราเฝ้ารอหาความหวังใช่แต่ว่าอ่ามันก็มีบางอย่างที่รั้งเราไว้อย่างนี้เออเป็นความรู้สึกภายใน
เอางี้ก็ถ้ามันอยากได้ guardian ใช่ไหมถ้าแบบมาได้ guardian เนี่ยกูจะให้มันตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งก็ให้ให้มึงแบบให้มึงแบบที่มึงจะเอาเพราะว่าก็มีเรามีซ้ำๆแล้วสองตัว
ไม่ได้สิมันก็ได้เก็บคดีไว้ตัวหนึ่งสิ
ไม่ก็หมายถึงว่า guardian ตัวเนี้ยก็ให้มันแต่อีกตัวหนึ่งก็คือที่ทำกันที่ห้องอ่ะก็เอาไปขายมึงเหมือนเดิม
เออ เออ ขอให้มันไม่ซ้ำ
อุ๊ย ทุกคนดูเหนื่อยมากเพราะว่าวันนี้เราทำ activity มาเยอะค่ะจริงๆเราวันนี้เราไปงานหนังสือมาแล้วเราช้อปปิ้งกันระเบิดระเบ้อ
ไม่เราไม่ได้เราไป T-Pop เป็นลองน่ารักอ่ะเห็นไหม
กูชอบกันมึงมาชะเง้อดูเลยให้มันจบๆตัวอะไรอ่ะอ๋อนี้ตัวอะไรวะที่เป็นโทรศัพท์
ตัวอ่า silence อ๋อไม่ใช่ secret
นางคุยกับไดโนเสาร์
secret
ใช่
secrecy secrecy หมายความว่าเป็นความลับที่บอกไม่ได
เนี่ยเห็น ใช่ชีแบบชีเมากับ
้ เพื่อนในจินตนาการ
เพื่อน ชีแบบเมาแบบ
บอกได้บอกบอกได้แค่กับเพื่อนในจินตนาการไม่สามารถบอกคนอื่นได้เป็นความลับที่อยู่ในจิตใจ
น่ารักมาก อันนี้ยังไม่แกะแล้วกันเดี๋ยวไปแกะมัน
อืมค่อยไปแกะ ที่ดิวที่ดิว
เนี่ยดูกาซี
น่ารักนะ
ใช่งานนี้มันน่ารักตอนแรกอะไม่ได้โดนตกมากจนกระทั่งแกะตัวจริงรู้สึกว่า งานดี
ก็เลยอยากแกะ
ศิลปศิลปินเขาตั้งใจทำมากอันนี้คือแกะเรียงไงนะไม่มี pattern อะไรในกล่องนะคือแบบหยิบขึ้นมาแกะให้ครบๆไป เพราะว่าจริงอ่ะไม่ได้ไม่ได้หวัง secret มากแบบไม่อยากผิดหวัง แต่ถ้าได้ก็
secret มันหาได้ยากอ่ะถ้าได้ก็โชคดี
ได้ถ้าได้ก็ได้ก็โชคดีไป
ไม่ได้ก็ไม่น่าจะเป็น
ถ้าได้คือดวงดีเกินนะวันเนี้ย
หรอ
มึงวันนี้เราใช้ดวงไปกับอะไรบ้าง
หมดละ หมดแล้วจริงๆวันเนี้ย
หมดตั้งแต่เข้าห้องละ ซื้อยกกล่องมาจากงานหนังสือไม่ใช่ครับซื้อยกกล่องมาจาก ที่เมกาพลาซ่างานหนังสือแพง
งานงานหนังสือไม่ค่อยขายยกกล่องด้วยแต่ไปสุ่มๆเล่นได้
อยากไปอยากไปซื้อมาที่เมกาพลาซ่าชั้นหกทุกคนมีมีทุกร้าน โอแกะเฮี้ยมาก ไม่คำด้วยนะไม่อะไรทั้งนั้น
เออ
อู้
อุ้ยอันนี้มีมี element ในกล่องด้วยไม่ใช่หรอตัวเนี้ย
มีปะ
มี
ตัวแรกที่นั่งได้เองอ๋อนี่เป็นห่าง
นี่ที่นั่งแล้วก็คืออันเนี้ยตัวนี้น้องตัวนี้ชื่อว่า Prison แปลว่าคุก คุกที่นางสร้างขึ้นมาเป็นคุกที่ นางวาดขึ้นมาเองบนผืนทราย
อารมณ์เหมือนนางแบบไม่กล้าออกจาก comfort zone แบบนางมัดตัวเองไว้ที่บริเวณนี้แบบว่าทรายล้อมคือนางก็ไม่ได้มีใครมาทำอะไรนางนะคือนางก็ว่าทรายกักตัวเองไว้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนางไม่กล้าออกไปไหน
อืม บนหัวบนปราสาททรายมี เขียนคำว่า อ่าไม่ได้เขียนเออเขียนคำว่า liberty ที่แปลว่าอิสระนะคะแต่ว่านางไม่ได้ออกไปสู่อิสรภาพที่แท้จริงเพราะนางขีดเส้นตัวเองไว้
เหมือนเท่าที่เคยฟังคือเหมือนศิลปินคนเนี้ยเขาเป็นคนที่เหมือนเขาเป็นเด็กเหมือนเป็นเรื่องของศิลปินของเขาเองเหมือนเชียเป็นเด็กคนเดียวที่เข้ามาอยู่ในแบบในเมืองแล้วชีก็แบบเหมือนอธิบายลักษณะที่ตัวเองได้เผชิญมาได้เป็นอะไรเงี้ยมาผ่านงานอาร์ตพวกนี้
อืม
อันนี้คืองาน อาร์ตทอยมันคือของประเทศอะไรอ่ะ
แล้วแต่อันนี้น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นไม่ก็คนจีนจำไม่ได้คือมันแล้วแต่ว่าเขาแบบเขาทำออกมาแล้วมาขายที่ไหนส่งเจ้าไหนอะไรเงี้ย ทุกไม่ไม่ง่วงแล้วทุกคนแบบนึงแต่ก็เสร็จแล้ว แกเลย
แต่ว่ามันสวยจริงแหละ
ใช่งานดี
ใช่
จริง
เอามาตั้งรวมกันน้องน่ารักมาก
โอ้ น่ารักจัง
โอ้ยนี่
ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
ตีกลองเหรอ
เออ
ตัวตีกลอง
ว้ายขอโทษค่ะ
มึงทำน้องเศร้าเลยน้องแบบ
ขอโทษได้ไหม
ตัวตีกลองชื่อน้อง น้องบลายปะไม่ใช่
น้องฟู
น้องฟูอ่าน้องฟูเนี่ยมีของในในซองด้วย
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
น้องฟูมีของในซอง
น้องเป็นไข่ลาน
น้องฟูเนี่ยคือคนที่
หยุบเลยนะ
อ่าทำตัวตีกลองนะคะตีกลองอย่างนี้กลองก็แตกด้วยตีไปก็ไม่ดังไม่ได้เกิดผลอะไรขึ้นมาแต่ว่าถูกควบคุมอยู่เพราะว่าข้างหลังจะเป็นไขลานเท้าก็จะเป็นแบบเฟืองข้างหลังเป็นลานนะคะเหมือนถูกควบคุมให้ถูกทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่
ชิ นี่ นี่ เงียบ
เปรียบเสมือนว่า
หมุนแต่หมุนไม่ได้นะ
เปรียบเสมือนว่าแบบว่าเออเหมือนโดนบังคับให้ทำงานรูทีนอะ
น่ารัก
อืมตัวนี้น่ารัก
น่ารักมาก เงียบ ทุกคนเพิ่งได้เห็นตัวแรกตัวแรกเพราะในกล้องไม่เห็นตัวอะไรเลยนอกจากนอนอยู่
ต้องไปตั้งไกลๆจุจิจุจิ
เอาจริงนะ secret ไม่ออกหรอกเราเปิดให้หมดหมดไปเถอะ น่ารักเห็นไหมทุกคนมอง ใช่นั่นข้อมูลนั้นมาเพราะจริงๆแล้วว่าเราดู YouTube กับการเปิดเซตเนี้ยมาเยอะมากเราเลยโดนตก
ใช่ โคกดูคนเดียวนะคะ
นี่อันนี้ก็
ตัวนี้น่ารัก
โคกดูคนเดียวนะคะแต่เดี๋ยวฉันนอนอยู่ในห้องแล้วได้ยิน ตั้งไม่ได้ก็นอนไป
กูแบบหันแล้วแบบว่า shake it baby
น้องน่ารักมากน้องชื่อฮิโรโนะนะคะทุกคนสามารถไปตามกันได้แต่ว่าแต่
มันมีตั้งสี่คอลเลกชันอันนี้คือคอลเลกชันที่สี่แล้ว
อืม ดังมากๆตัวเนี้ย
มันก็แบบเก่งๆแบบ Crybaby ที่เราไปงานกันอ่ะอันนั้นก็เป็น art toy แต่ว่าอันนั้นคือเขาแบบ mass เป็นศิลปินไทย mass จนแบบทำกล่องสุ่มจนแบบน้องขึ้นมาตัวเป็นพันแล้วอะ อันนี้เกณฑ์ปกติมันก็สองสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย โอ้ มีเป็นกล่องนะ
ฮะจริงปะเนี่ย
คือถ้าเป็นกล่องอ่ะมันจะมีตัวที่มึงอยากได้ที่เป็นตัวอะไร
อ๋อเออใช
คือเดเดวิ
กับ
่
รี่
กับไม่ก็ไป secret ไปเลยเพราะ secret เป็นกล่องทีวีแล้วเปิดไฟ
Secret เป็นทีวี
อ๋อเหรอ
ข้างในได้
ใช่
ฮะไม่ไม่รอตัวเป็นตัวเดวิลลี่แหละเดวิลลี่แหละ
เนี่ย Secret เป็นทีวี
เดวิลลี่แหละ
เดลิเวอรี่เดลิเวอรี่
อ่า
น่ารักจัง
อ้ายน่ารักมาก
เด เดวิรี่ก็คือการที่เนี่ยอย่างเด็กคนนี้เขาพย
น้องมีเขี้ยวด้วย
เขาพยายามแบบว่าเอากล่องมาทำให้ตัวเป็น
Devil ไงความแบบความแบบความเป็นแบบชั่วร้ายความเป็นเสา
ปีศาจ devil อะไรเงี้ย แต่ความจริงก็คือหมายความว่าความชั่วร้ายนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราพยายาม pretend to be ก็ได้นะ
เหมือนเวลามึงจะทำแง่งๆเฉยๆอะ
น่ารักน้องมีเขี้ยว
ใช่
ทำไมกูทำน้องล้มอยู่คนเดียว
น้องมีเขี้ยวอ่ะ
และนี่น้องเดวิรี
เออเมื่อกี้คือถ้าสมมุติว่า
เขาบอกว่าทุกคอลเลกชันจะมีน้องใส่ใส่กล่องกระดาษอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวเพราะว่า
เออเขาบอกว่าศิลปินตอนตอน
ศิลปินตอนเด็กชอบเล่นในกล่องกระดาษ
ตอนเด็กชอบเล่นกล่องกระดาษ ทุกคอลเลคชันจะมีกล่องกระดาษอยู่ เฮ้ยกูจากข้างบน
อย่านะ
เกือบแล้ว นี่ไงตัวที่มึงอยากได้มาหมดยังเหลือตัวไหน
เหลือการเดียน
แต่นี่คือไม้กางเออกูจะพูดอะไรไม้กางเขนทุกรอบเลย
การเดียนเป็นน้องหุ่นไลกา ใช่ไหมทุกคนน่ารักมาก
ใช่คอนี้น่ารักมากอึบอึบ
สามารถไปหาดูในเน็ตได้หรือว่า
เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันเห็นการ์ดแบบแบบ ฉันเพิ่งเข้าวงการอาร์ทอยได้สามวันนี่คือวันที่สาม ซื้อกล่องหนึ่ง กูงงตัวเองเหมือนกัน โอ้นี่คือตัวที่ฉันอยากได้
ตัวลูกโป่งนะคะก็คือ
มันแบบมันนอนอยู่บนลูกโป่งนอน
ตัวชื่อ Drifter Drifter แปลว่าความล่องลอย แต่ความล่องลอยตรงนี้ก็คือการเพ้อฝัน นะคะ Drifter แปลว่าเพ้อฝันล่องลอย อยู่ในจินตนาการ
มันมีน้องมีอันนี้ปักบนหัวด้วย
ธนูมีธนูปักบนหัว
เบโลมิเตอร์
<laughs> บารอมิเตอร์เหรอเป็นลูกไก่
ผมชอบวันนี้มากเพราะเหมือน feel แบบมันดูแบบลอยๆแล้วน้องก็แบบดูแบบอยากไปเรื่อยๆของน้อง
ลอย
นี่ น่ารักมาก อันนี้คือลูกโป่งอะทุกคนแบบเหมือนแบบลอยขึ้นไปลูกโป่งเรื่อยๆ
บารอมิเตอร์ อืมเกาะลูกโป่งเพื่อลอยขึ้นไป
กูกัดแกะจนคัตเตอร์หายละ
เอ้า
โดมิโนโดมิโนวะนี่
โดมิโน
มึงเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเป็นรอย
ทำเองเถอะ ทำเองเถอะ ให้คุณไมค์เขาตั้งดีกว่า มีทั้งหมดสิบสองตัวนะทุกคนในกล่องนี้
ถ้า secret ออกมันจะมีแค่สิบเอ็ดตัว พูดไปก่อน พูดไปก่อน
ถ้า secret ออกจะทำยังไง
กรีด ตบอีมาทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวถ้าออกจะตบอีมาทีหนึ่ง
ทำไมต้องทำลายร่างกายกันนะ
ไม่เอา
ตบมือ
แกเอาต่อไปรอเลย
เหลี่ยมเหรอ
ไม่
ถ้าเหลี่ยมจะตกใจ
เป็นบานๆป่ะเป็นปีกหัวหัวปีกป่ะ
ปีก ปีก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 
น้องปีกใช่ไหม
น้องปีกนะคะน้องปีกมีชื่อว่าน้อง
ไฟเออร์
ซีเกอร์ น้องปีก
น้องมีเก้าอี้ด้วยเก้าอี้อยู่ในถุงปะ
อยู่ในถุง
นี่อยู่นี่
น้องปีกคือน้อง Seeker น้อง Seeker คือการที่เราแสวงหา Seeker แปลว่าผู้แสวงหา นางกำลังแสวงหาบางสิ่งบางอย่างอยู่พยายามติดปีกยืนอยู่บนเก้าอี้ให้สูงที่สุดเพื่อจะหาสิ่งนั้น แต่ก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่าด้วยความเป็นมนุษย์เดินดิน
เหลืออีกเหลืออีก สามกล่องจะหมดแล้ว ทุกคนถ้าฉันตกใหม่แล้วฉันขอตกทุกคนแทนแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้น่ารักมากจริงๆ
เออเออ
น้องปีกน่ารักมากใช่น้องชื่อฮิโรโนะทุกคนนี่ดูดิ สีชมพูเหมือนไซคิเลย
อืม
น่ารักไม่รู้ไม่เคยคำได้เลย
การเดียนเปล่า
เพราะสัมผัสต่ำมาก
เหลือตัวสุดท้ายเอ๊ะ
ไม่เหลือสามกล่อง
อ๋อเหรอ
กาเดียนมึง
กาเดีย
น้องมาแล้ว
น
น้องก็มีน้องมีฐานด้วย
น้องมีฐานด้วยเอาไว้ปักบนพื้นดิน กาเดียนนี้คือ
แต่นี่ฉันชอบตัวนี้สุดป่ะ
อืม
ตัวไดโนเสาร์เนี่ย
กาเดียนนะคะก็คือผู้พิทักษ์น้องกำลังพิทักษ์บางสิ่งบางอย่างอยู่ นะคะ แต่เป็นการพิทักษ์ที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ดังนั้นเป็นหุ่นไล่กายังไงให้มีกาเกาะแขน นะคะ
ใช่แต่ถ้าคอลเลกชันเนี้ยเหมือนเท่าที่ดูอะถ้ามึงสังเกตดีๆอะ
อืม
น้องอาจจะเป็นความแบบ ไม่มองต่ำก็มองสูงเว้ย แบบคือมองแบบ
อืม
มองสูงคือมีความหวัง
มองมองเออมองมองแบบมีความหวังไปเลยไม่ก็มองต่ำคือแบบเออ
ไม่มั่นใจ self-esteem ต่ำ
น้องหุ่นน่ารักมากใช่น้องหุ่นคือน้องหน้ากล่องอะทุกคนนี่
น้องหุ่นไลกาคือน้องตัวที่อยู่หน้ากล่อง
เดี๋ยวให้ดู น้องหุ่นคือแบบหน้ากล่องของคอลเลกชันนี้เลย เป็นเหมือนเป็นตัวหลักๆที่เขาอยากได้กัน
คอลเลกชันไมม์นะคะแปลว่าละครใบ้
secret ไม่ออกละมั้ง secret ไม่ออกละมั้ง
อันนี้ถ้ามันก็จะมีสิบสองตัวในกล่องเหรอ
ใช่ถ้าคือถ้า secret ออกมันก็จะเหลือในเนี้ยก็จะหายไปตัวหนึ่งแล้วก็เป็น
ใช่
secret มาแทน
อืม
แต่ไม่น่าได้หรอกจริง
อยากได้น้องอยากเห็นน้องโพเอมอ่ะ
เอออยากได้ตัวนอนมากตอนเนี้ยตัวโพเอ็มคือที่สุดแหละเพราะว่ากูเป็นอย่างนั้นแหละ นอนคิดมาก
โพเอมคือเออตัวเพ้อฝันคิดมากแล้วไม่รู้จะเขียนลงในไหนก็เลยเขียนลงบนหมอนตัวเอง ตัวนี้จะเป็น
เออเออหรือจะเป็นโพเอม
น่าจะใช่นะ
ดูมันแบบ
อืม
ถ้าแองเกิลมันได้เนาะ
ตัดตัดตัด
ไม่ใช่
เอา
น้องที่โคกได้นะคะก็คือ
นี่
น้องตัวนี้ชื่อน้องบลายแปลว่ามองไม่เห็น
blind
ตาบอดนั่นเอง
นี่ ตัวนี้ก็น่าตัวนี้ก็น่ารัก
น้องบลายเป็นน้องตาบอด
น่ารัก
อืม
เราทำปากจุ๊บ
โอ้
กูวางเก่งสุดแล้วล่ะ
จริง
<laughs> กูทำลงแกงสุดแล้วล่ะ มา ตอนนี้คือเหลือ
เหลืออีกแค่สองกอง
เหลืออะไรยังไม่ออกอ่ะ
เหลือตอนนี้เหลือน้องโพเอม
ตอนนี้เหลือโพเอมที่เป็นตัวนอนที่ที่อยากได้กับเดทอยคือตัวฮูดแดงฮูดแดงใส่ระเบิด
กับ Destroy กดระเบิด รู้ได้ไงว่าฮูดแดง
ไม่โอ้ย เคยเห็นแล้ว
<laughs>
ดู YouTube มากี่อันแล้วก็ไม่รู้ จนซื้อ ตอนแรกไม่ชอบเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามัน mass ไม่อยากเล่นตัว mass แล้วก็พอพอแล้วพอซื้อมาทีเดียว
แต่ตัวนี้น่ารักจริงๆ
รู้แล้วทำไมถึง mass
จบ
มันแบบ มันสมควรกูคัตเตอร์เข้าหน้ากูมาก
แต่มึงหาไปข้างนอก
นั่นเมื่อกี้มันแบบหั่นปอกผลไม้อะหั่นแบบหั่นควันอะ โอ้แต่กูกวาดห้องให้นะ ธนูหมายถึงไหนคือธนูอะ
ธนูที่ปักแขนล่ะคะเออธนูธนูที่แบบน้องบลายถือใช่ไหมหมายถึงว่า พยายามป้องกันพยายามปกปิดตัวพยายามถือว่าป้องกันอันตรายที่เข้ามาหาตัวเองอืมแต่ว่าก็เป็นคนที่ไม่รู้ว่าอันตรายนั้นคืออะไร
ตัวนี้ระเบิดแน่เลย
น่ารักจัง
ว้า
ตัวนี้กดระเบิดในในกล่องแล้วมีระเบิดให้ด้วย
มีระเบิดปะ
มีมีมี
ตอนนี้คือน้อง
นี่
Destroy บางสิ่งบะ
นี่เขาก็จะให้ระเบิด
อืมบางทีแบบเราก็
ระเบิดแม่ง
รู้สึกว่าไงอยากทำลายทุกอย่าง ไปเลย
อ๋อนี่เขาก็จะเอานี้เขาก็จะเอาแบบอีตัว ที เอ็น ที มาอยู่ตรงนี้
ตรงมือมัน
ที เอ็น ที ก็คือเต็นนะเต็นลี แล้วก็ลองไอ้นี่อะไรนะ งัดทางงัดเหรอไม่ใช่งัดงัดงัด
<laughs> งึงงัก
โอ้ยกล่องนี้มันมึงคือถ้ากล่องเนี้ย คือมันคือโพเอมที่อยากได้แต่ถ้าไม่ใช่โพเอมเลยอ่ะมันก็จะเป็น secret ไปเลยซึ่งเสียดายเพราะว่าอยากได้โพเอมเหมือนกัน
และก็ ก็เบสิเครต
แล้วกล่องเนี้ยหนักมากตอนเนี้ยหนักรู้สึกว่าหนักกว่าชาวบ้านเขา กล่องสุดท้ายพอดี
น้อง Destroy Destroy คือการทำลายนะอยากทำลายทุกอย่างทิ้ง แล้วเรามาดูกันว่ากล่องสุดท้ายนั้นจะเป็นตัวอะไร
โอ้เสียดายอ่ะคืออยากได้ทั้งโพเอมทั้ง secret เลยอ่ะมึงโพเอมมันน่ารักมากเลยมึง
อืม
มันเป็นตัวนอนอ่ะ ขอได้ไหม เลือกได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหม โอ้อันนี้แน่นมาก
เขาเหมือนเขาไม่อยากให้เปิด
เปิดแล้วจ้า
โอเคจบละ
ไม่จับได้ไหมไม่จับเลยไม่
มามามา
อ๋อโพเอม
อ่าโพเอม โอเคอะไรก็ได้แล้วเนี่ย
แต่น่ารัก
น่ารักมาก
นี่น้องเขียน
อืมน้องแบบ
คือเหมือน feel แบบว่าแบบคนมันไม่หลับอะมันก็จะแบบมีเรื่องคิดอะไรในหัวก่อนแล้วชีก็ชีก็เลยแบบเขียนเป็นกลอนเป็นนี่นั่นไปอะไรอย่างนี้ น่ารักมากหมดแล้วทุกคน
สิบสองอัน
ก็คือไม่ได้ secret แต่ว่าไม่เป็นไรเท่านี้คือ
สิบสองตัวก็คือ
อิ่มเอิบเพราะว่าชอบชอบมากๆชอบคอนี้มากๆ ใช้คัลเลอร์น่ากลัวมากเออไม่เป็นไรหรอก
น่ารักจริง
นี่
นะคะ
อยู่รวมกันแล้วน่ารักมากเลย
ใช่
ใช่
โชว์ให้ดู เนี่ยทุกคนหมดแล้วเดี๋ยวไปละ จะได้ไปนอนเพราะว่ามันมีอีนี่ก็คือหน้าง่วงแบบบ่ไหวแล้ว
เรามารบกวน
เวลาทุกคนใครสนใจก็ไป ซื้อน้องได้น้องชื่อ
ฮิโรโนะ
ฮิโรโนะรุ่นนี้
The Mime นะคะ
The Mime น้องมีสี่สี่เวอร์ชันแล้วอันนี้เวอร์ชันที่
ล่าสุดเวอร์ชันที่สี่
เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันที่สี่แต่เวอร์ชันหนึ่งอันนี้คือแพงมากเพราะมันหายากแล้ว
มีเวอร์ชันอื่นด้วยมีแบบตัวที่น้องเป็นน้องช้างน้องกวาง
อ๋อนี่ไงเราบอกว่าคือตอนนี้กูมีตัวซ้ำอยู่สองตัว อันนี้
คือน้องปีกกับน้องหุ่นไลกา
ก็เลยเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้การเดียนมึง
อืม
ให้ไว้ในห้อง
เฮ้ยมันไม่มีที่เก็บ
หรือว่า
มันมีมีก็ได้
อันนิดเดียวเอง
หรือว่าไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
ไม่กลัวแบบน้องมันน่ารักอ่ะ
ถ้าอยากถ้ามีตัวหนึ่งก็มีหมดนะ
นั่นแหละไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคก็
เดี๋ยวมันเริ่ม
ก็ประมาณนี้ อนาคตจะเก็บดีมูน่าจะยังขออันนี้ก่อนเอานี้ไว้ก่อนถ้า secret มันจะเป็นแบบถ้าในเงาทีวีมันจะเป็นอย่างนี้ทุกถ้า secret จะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นเหมือนแบบน้องอะสวม สวมทีวีไว้ในหัวเหมือนแบบเหมือนละครใบ้ที่อันนี้แล้วเขาบอกว่าทีวีเปิดไฟได้แบบขอบทีวีข้างในอะหัวน้องก็คือกดเปิดไฟได้ด้วยตอนนี้ราคาน่าจะแบบเป็นพัน
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
แล้วแบบหลายพันอยู่
แต่ก็นั่นแหละต้องซื้อแบบเนี้ยมาสิบสองกล่องจะมีน้องนั้นอะหนึ่งกล่อง
เป็นไปได้
ซึ่งจะซื้อสิบสองกล่องจากไหน
หรือว่าซื้อตัวเดียวทุกคนไปแล้วเพราะว่าง่วงเหี่ยวไปไป
บ๊ายบา
เดี๋ยวไว้ไปจุ่มมาเพิ่ม
ย
บ๊ายบายต้องบ๊ายบายไว้เท่าไหร่ต้องบ๊ายบายไว้เท่าไหร่ในฐานะคนที่ไลฟ์บ่อย
ฮะ
ต้องบ๊ายบายไว้เท่าไหร่จนกว่าจะมีคนพิมพ์บ๊ายบายมาถึงจะแบบทันเขา
ไม่รู้ นี่ไง
นี่ไงมีคนพิมพ์บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย
โอ้
โอ๊ย
ว้าว